ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ของนิด้าโพสต์ข้อความ Facebook ว่าคำพิพากษาจะออกมายังไงหนอ มหาวิทยาลัยไล่นักศึกษาปริญญาเอกออก
อา ค่ะ
ถอดวีซ่าด้วยข้อหาทุจริต เพราะใช้ generative เอ ไอ
อา
อย่าง Chat GPT ทำข้อสอบมาส่ง
ค่ะ
นักศึกษาเมื่อถูกไล่ออก จึงไปฟ้องศาลและบอกบอกว่ามีหลักฐานว่า professor ป้อนข้อมูลให้ Chat GPT
ChatGPT ค่ะ
เองออกมาจนเหมือนคำตอบของเขา สมมุติว่าพี่อ่านเป็นอาจารย์ พี่ให้โจทย์หนิงก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
หนิงก็อาจจะใช้หรือใช้ไม่รู้ Chat GPT ในการตอบคำถามนั้น
ค่ะ
และเอาคำถามนั้นมาส่ง
อืม
แล้วถามว่ารู้ได้ไงว่า Chat GPT เป็นคนเขียนนะ
อา อันนี้หญิงอยากรู้เหมือนกัน เขารู้ได้ยังไง?
อ่ะก็นี่ไง ก็ตอนนี้ฟ้องกันอยู่เขาบอกว่าตัวอาจารย์เนี่ยลองเอาโจทย์ไปให้ Chat Chat GPT ตอบ
มันออกมาเป็นแบบนั้นเลย
แล้วออกมาเหมือนกัน